ผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ เตรียมต้อนรับนะคะ เทศกาลบุญกฐินคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้านะคะ สนใจสั่งตัดผ้าถุง สนใจสั่งตัดกระโปรง หรือว่าอยากได้เป็นชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักคุณลูกค้าสามารถเลือกผ้านะคะแล้วให้ทางร้านของเราตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ มาใหม่ล่าสุดนะคะ รหัสสูตรรหัสสามสิบค่ะ รหัส สามสิบ วันนี้คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ได้ดูได้ชมกันอยู่ในตอนนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย งานผ้าไทยของฝากนะคะ ผืนนี้สีแดงนะคะ ตอนนี้นะคะจะเป็นสีสันสดใสทั้งหมดเลยนะคะ เตรียมต้อนรับนะคะ เทศกาลบุญกฐินค่ะ คุณลูกค้านะคะ มีเสื้อเฉดสีแดงอยู่ไหม ถ้ามีเสื้อเฉดสีแดงนะคะ เลือกผืนนี้นะคะนำไปตัดผ้าถุงได้เลย เลือกนะคะ คุณลูกค้าขาดูเสื้อในตู้ก่อนนะคะ จะใส่กับเสื้อตัวไหนแล้ววันนี้ค่ะ มาสั่งตัดผ้าถุงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ คุณลูกค้าจ๋า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าใส่ไซส์ไหนคะ ถ้าเป็นไซส์ S นะคะ ก็จะเป็นรอบเอว ยี่สิบแปด สะโพก สามสิบแปด ค่ะ ความยาวสุดผ้าได้ถึง สามสิบเจ็ด นิ้วนะคะ รายละเอียดตามนี้นะคะ ตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดเลย ตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดแล้วติดซิปข้างเลยคุณพี่จ๋างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าเผื่อแบบว่าต้องได้เอาเข้าใช่ไหมคุณลูกค้าก็บอกว่าติดซิปหลังก็ได้นะ ไม่งั้นก็จะตัดเป็นซิปหลังได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้นะคะ ในรูปแบบของขวัญของฝากเนาะคุณลูกค้าก็สามารถซื้อเป็นนะคะ ซื้อเป็นของขวัญของฝากได้ด้วย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะให้ทางร้านของเราตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆผืนนี้สีแดงคุณลูกค้าขารหัส สามสิบ นะผืนนี้สีแดงรหัส สามสิบ ค่ะ แล้วก็จะมีเฉดสีม่วงด้วยผืนนี้จะเป็นสีม่วงค่ะผืนนี้จะเป็นสีม่วงค่ะ สวยคลาสสิกมากสำหรับคุณลูกค้าที่มีเสื้อสีม่วงอยู่ หรือว่าชอบสีม่วงอยู่แล้ว คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อผ้าผืนนี้นำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย ราคาค่าผ้า ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่อง แล้วลวดลายที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่เป็นงานผ้าไทยกัดลายไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะ เป็นงานผ้าไทยกัดลายนะคะ ลายคมชัดสวยงามมากๆด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจผืนนี้สีม่วงค่ะ รหัส สามหนึ่ง รหัส สามหนึ่ง คุณลูกค้าจ๋าติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ เฉดนี้มาใหม่ล่าสุดคุณลูกค้าขาคอลเลกชันนี้มาใหม่ล่าสุดเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ผืนนี้รหัส สามหนึ่ง สีม่วงนะคะลายจี้เพชรเห็นไหมมัดหมี่ลายจี้เพชรนะคะ ตีกรอบจี้เพชรเพิ่มเติมด้วยนะคะ สวยงามคลาสสิกมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบสีม่วงอยู่แล้ว คุณลูกค้าสั่งซื้อผืนนี้นำไปตัดได้เลยค่ะ ไปตัดเป็นชุดมินิเดรสเหมือนนุ่มก็ได้ คุณลูกค้าให้นุ่มตัดให้วันนี้จัดโปรสุดพิเศษผ้าถุงกระโปรงชุดมินิเดรสราคาเดียวกันเลย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เพราะว่าใช้ผ้าแค่ชิ้นเดียวค่ะ คุณลูกค้ารอบอกต้องไม่เกิน สี่สิบ นิ้วนะอ่าอันนี้พูดในเรื่องของชุดมินิเดรสเหมือนที่นุ่มใส่แบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าต้องรอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้ว รอบเอวไม่เกิน สามสิบสี่ สะโพกไม่เกิน สี่สิบสี่ ค่ะ สามารถตัดได้ ความยาวชุดอยู่ที่ สามสิบห้า นิ้ว แล้วก็ความยาวแขนอยู่ที่ แปดจุดห้า ค่ะ ผืนนี้สีม่วง ผืนนี้สีม่วงสวยคลาสสิกมากๆเลยนะคะ สั่งตัดไว้ได้เลย สั่งตัดไว้ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาทันนะ ทันใส่บุญกฐินค่ะ ต้องบอกว่าให้ทันใส่บุญกฐิน เพราะว่านะคะ วันที่หกใช่ไหมหกตุลาคมก็จะเป็นนะคะ ออกพรรษาใช่ไหมคะ คุณลูกค้าขาเริ่มต้นบุญกฐินแล้วนะ เริ่มต้นแล้วนะคุณลูกค้าขาไปต่อไปอีกสามสิบวันเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะเทศกาลงานบุญนี้คุณลูกค้าเตรียมเสื้อไว้เรียบร้อยแล้วใส่เสื้อขาวเสื้ออะไรใดๆผ้าถุงเราชอบเฉดสีไหนเราตัดเลยคุณลูกค้าคะเทศกาลบุญกฐินใส่แบบสีสันสดใสได้เลยนะคะเพราะว่าเผื่อไว้เลยคุณพี่จ๋าเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านก็ได้การ์ดงานแต่งมาอีกได้การ์ดงานบวชมาด้วยใช่ไหมคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะผืนนี้ก็สวยค่ะ ผืนนี้สวยหวานมากผืนนี้จะเป็นอะไรที่สวยหวานมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะผืนนี้จะเป็นรหัสสามสองค่ะผืนนี้จะเป็นรหัสสามสองคุณลูกค้าค่ะจะเป็นเฉดชมพูจะเป็นเฉดชมพูหวานๆเลยคุณลูกค้าขามีหลายเฉดอยู่ในผืนนี้มีหลายเฉดอยู่ในผืนนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นชมพูกะปินะอันนี้จะเป็นชมพูบัวหลวงนะเนี่ยไม่ถึงชมพูกะปินะเพราะว่าชมพูกะปิมันจะเป็นสีเข้มกว่านี้อันนี้จะเป็นชมพูบัวหลวงนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูกลีบบัวอ่อนๆนะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะบัวหลวงสีชมพูกลีบบัวนะคะสวยๆแบบนี้เลยสีสวยค่ะสีพอดีสวยไม่ฉูดฉาดจนเกินไปสีสีพอดีสวยไม่ฉูดฉาดจนเกินไปค่ะคุณลูกค้าให้ทางร้านตัดให้ไหมหรือว่าจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองคะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองวันนี้สั่งซื้อสองหลาห้าร้อยเก้าสิบบาทสั่งซื้อสี่หลาซื้อแบบนี้สองชิ้นได้นะเก้าร้อยเก้าสิบบาทไม่ต้องจ่าย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะจ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะเบอร์โทรเบอร์นี้เลยทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยหรือว่าคุณลูกค้านะคะเห็น คิว อาร์ Code นะคะที่อยู่ในช่อง YouTube ของเราสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะเฉดชมพูนะอันนี้จะเป็นชมพูกลีบบัวค่ะชมพูบัวหลวงค่ะสวยไหมเนาะสวยนะคะคุณลูกค้านะเป็นอะไรที่แบบว่าคลาสสิกสีเบาๆนะคุณลูกค้าค่ะเป็นเฉดแบบเบาๆนะอันนี้จะเป็นรหัสสามสองผืนนี้จะเป็นรหัสสามสองถ้าคุณลูกค้าชอบผืนนี้คุณลูกค้าแจ้งตามรหัสได้เลยเพราะว่าตอนนี้มีสินค้าครบทุกรหัสเลยนะคุณลูกค้าค่ะตั้งแต่นะคะรหัสศูนย์หนึ่งนะคะจนจนถึงตอนนี้รหัสสามสองแล้วนะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยแล้วขอบอกกันว่าผ้ารุ่นนี้เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องแล้วลวดลายที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่เป็นงานผ้าไทยกัดลายค่ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะผืนนี้หรอ ผืนนี้จะเป็นแบบว่าเป็นเฉดเทาเข้มนะจะเป็นเฉดเทาเข้มนะคุณลูกค้าจ๋าเนี่ยเลยจะเป็นเฉดสีเทานะจะเป็นเฉดสีเทาเข้มๆนะนี่เลยค่ะพอแบบว่าพอกัดลายใช่ไหมพอกัดลายก็ทำให้แบบว่าลายอ่ะเห็นชัดเห็นไหมคะเป็นเห็นแบบว่าเป็นเป็นเห็นลายที่มีความสวยงามเห็นไหมคะเป็นลายคลาสสิกเลยนะจะเป็นแบบว่าสีเทานะคะคุณลูกค้าขาสีเทาเข้มๆนะแต่ก็ไม่เข้มมากนะพอดีสวยค่ะจะเป็นสีเทาค่ะผืนนี้ผืนนี้รหัสนะคะคุณลูกค้าขาสามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองผืนนี้รหัสสามสามจ้ะ ผืนนี้รหัสสามสามจ้ะพี่ใครชอบสนใจนะคะสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้รหัสสามสามจ้ะสองหลานะคะห้าร้อยเก้าสิบบาทนำไปตัดผ้าถุงนำไปตัดกระโปรงหรือว่าคุณลูกค้าจะไปตัดเป็นชุดมินิเดรสเหมือนที่นุ่มใส่แบบนี้นะคะสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นแบบเดรสยาวอยากได้เป็นชุดไทยคุณลูกค้าสั่งซื้อสี่หลาเลยรหัสสามสามบอกว่ารับสี่หลา ได้เลยค่ะเราก็จะส่งให้คุณลูกค้าสองชิ้นคุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้เราตัดสองหลาแบบนี้เพื่อที่คุณลูกค้าจะได้สะดวกในการอัดผ้ากาวเพราะว่าก่อนตัดเราต้องอัดผ้ากาวก่อนอัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นวางแพทเทิร์นแล้วก็ตัดเย็บเลยคุณลูกค้าจ๋าเนื้อผ้าบางเบาแล้วใส่สบายไม่ร้อนค่ะแนะนำให้เลยแนะนำให้เลยค่ะผ้าบางรุ่นบางแต่ใส่แล้วมันร้อนนะคุณลูกค้าจ๋าเรามีหลายรูปแบบผ้าตอนนี้นะมีเยอะมากคุณลูกค้าขาแต่ผ้าที่ทางร้านของเรานะคะเลือกนำมาจัดจำหน่ายนะเวลาใส่คุณลูกค้าขามันไม่อบมันไม่อบมันไม่อบไม่ทำให้รู้สึกร้อนข้างในนะคะคุณลูกค้าจ๋าใส่แล้วสวยใส่แล้วแบบใส่สวยได้ตลอดวันใส่สวยได้จนจบงานต้องขอบอกคำนี้ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่จะแบบไปทำบุญใช่ไหมเราก็ต้องอยู่นานอยู่ที่วัดใช่ไหมนะคะคุณลูกค้าขาต้องเป็นผ้าที่ระบายอากาศดีต้องเป็นผ้าที่ระบายอากาศดีดังนั้นค่ะผ้านะคะที่ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะเลือกนำมาจัดจำหน่ายเราลองแล้วนะคุณลูกค้าขาใส่ดีค่ะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายระบายอากาศดีไม่ร้อนค่ะมันไม่อบอ้าวนะมันไม่อบอ้าวนะคะก็จะทำให้เรารู้สึกสบายตัวแล้วก็สบายใจด้วยนะคะอยู่แบบช่วยงานได้แบบตลอดวันเลยนะคะผืนนี้รหัสสามสามถ้าคุณลูกค้าท่านใดชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะผืนนี้เซตนี้นะคะคอลเลกชันรหัสสามสิบนี้เป็นสีใหม่ลายใหม่ล่าสุดเลยคุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจผืนนี้จะเป็นสีเฉดสีเทาเข้มนะผืนนี้รหัสสามสามค่ะหรือว่าคุณลูกค้านะคะที่เป็นที่ชอบแบบเฉดพาสเทลนะที่ชอบแบบชมพูนะชมพูกีบบัวชมพูบัวหลวงประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าขารหัสสามสองผืนนี้เลยคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยสองหลาห้าร้อยเก้าสิบบาทแต่ถ้าจะนำไปตัดชุดคุณลูกค้าสั่งซื้อสี่หลาได้เลยวันนี้เก้าร้อยเก้าสิบบาทเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะหรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกซื้อเลือกช็อปเป็นผืนนี้ค่ะผืนนี้จะเป็นรหัสสามหนึ่งค่ะผืนนี้จะเป็นรหัสสามหนึ่งถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยผืนนี้สีม่วงจ้ะพี่ผืนนี้สีม่วงสวยคลาสสิกมากๆเลยนะคะหรือว่าจะเลือกซื้อเป็นสีแดงค่ะรหัสสามสิบค่ะผืนนี้สีแดงรหัสสามสิบจ้ะถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดงานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เช่นเดียวกันยินดีต้อนรับพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะหน้าร้านอยู่ในปั๊มปตทค่ะอยู่ตรงข้ามธนาคารธอสอยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชอยากดูอยากชมนะคะผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนเพิ่มเติมแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วย